สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูพี่นาง เรายังอยู่ในหัวข้อของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ แต่ในวันนี้คุณครูพี่นางจะพาเด็กๆ ไปรู้จักสิ่งไม่มีชีวิต และจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมคลิปวิดีโอไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ในวันนี้เรามาเรียนรู้สิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะเด็กๆ ความหมายของสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตนั้นไม่หายใจ ไม่รับประทานอาหาร ไม่ต้องการอาหาร ไม่ต้องการน้ำ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ และสิ่งสุดท้ายนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตนั้นไม่มีการเจริญเติบโตค่ะเด็กๆ ตัวอย่างของสิ่งไม่มีชีวิต ได้แก่ โต๊ะ เก้าอี้ หนังสือ โทรศัพท์มือถือ บ้าน รถ และของเล่นของเด็กๆนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิต คือ ใช้ในการเป็นที่อยู่อาศัย ใช้งานในชีวิตประจำวัน การอนุรักษ์รักษาสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆ การดูแลรักษา การใช้สิ่งของอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องสิ่งไม่มีชีวิต เอ๊ะเด็กๆคิดว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตแตกต่างกันอย่างไร ติ๊กตอกติ๊กตอกถ้าเด็กๆคิดออกแล้วรบกวนคอมเมนต์ด้านล่างบอกคุณครูและก็เพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพี่นางก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย